สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำลำโพงกันนะครับก็เป็นลำโพงเครื่องเสียงที่ไว้ใช้สำหรับเสียบโทรศัพท์กันนะครับ ซึ่งก็ลำโพงในที่นี้ก็มีความสำคัญที่ว่าเราสามารถที่จะ ใช้ต่อกับโทรศัพท์แล้วก็เวลาดูหนังฟังเพลงนะครับซึ่งปกติเนี่ยเวลาดูหนังฟังเพลงถ้าเราอยู่บ้านเนี่ย เราก็สามารถที่จะต่อกับลำโพงใหญ่ๆที่มีอยู่ที่แล้วที่บ้านได้ นะครับแต่ว่าในบางสถานการณ์นะครับเวลาเราออกไปนอกบ้านเราไปเรียน เราไม่สามารถที่จะแบกลำโพงใหญ่ๆพาไปด้วยนะครับแต่เราจำเป็นที่จะต้องใช้ลำโพงเพื่อที่จะต่อให้โทรศัพท์ดังขึ้น บางสถานการณ์นะครับอย่างเช่นเวลาที่ว่าเราต้องฟัง บรรยายต่างๆนะครับพร้อมกับเพื่อนๆนะครับเมื่อเวลาที่ตัวต้องทำงานกลุ่มนะครับแต่ว่าโทรศัพท์เราเนี่ย มันเสียงไม่ได้ดังมากนะครับเราก็สามารถที่จะใช้ลำโพงตัวนี้เสียบเข้าไปได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าเราออกไปนอกบ้านนะครับแต่บังเอิญว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่บอลกำลังเล่นพอดีนะครับซึ่งก็เราจะเชียร์บอล พร้อมกับเพื่อนอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าโทรศัพท์ของเราเสียงไม่ดังนะครับเราจะได้อรรถรสให้มันให้ได้อรรถรสมากขึ้นเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้อง ใช้ลำโพงตัวนี้เสียบเข้าไปได้ นะครับโอเคลำโพงตัวนี้ก็เป็น สามารถนะครับลำโพงที่เราจะทำในคลิปนี้ก็ทำง่ายๆเลยนะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายๆเลย ก็คือมีอุปกรณ์ก็มีไม่เยอะนะครับ โอเคมาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับอุปกรณ์ก็จะมี ICLM 386 นะครับ แล้วก็ capacitor แบบไม่มีขั้วนะครับ1ไมโครฟารัด แล้วก็ capacitor แบบมีขั้วนะครับขนาด220ไมโครฟารัด นะครับแล้วก็ ตัว R นะครับตัว R 2 กิโลโอห์มนะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่9โวลต์ ลำโพงนะครับลำโพงในที่นี้ก็จะเป็นลำโพงขนาด8โอห์ม 0.5 วัตต์นะครับเพราะว่ามันที่ผมเลือกใช้ลำโพงนี้เพราะว่ามันขนาดพอดีกับกล่องที่ผมหามาได้นะครับซึ่งก็กล่องเนี้ยก็จะเป็นกล่องสบู่นะครับซึ่งก็หาได้ง่ายเลย กล่องขนาดนี้นะครับซึ่งก็เราจะหาเป็นกล่องอะไรก็ได้นะครับขอแค่ว่ามันสามารถที่จะบรรจุ ตัวอุปกรณ์แล้วก็ตัวลำโพงพร้อมกับแบตเตอรี่ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งก็ลำโพง ของผมจริงๆแล้ว วงจรเนี่ยสามารถใช้ลำโพงที่ว่ามันใหญ่กว่านี้ได้ นะครับ เสียงมันก็จะชัดกว่าเดิม ดังกว่าเดิม แล้วก็นุ่มกว่าเดิมด้วย นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะทำเป็น แบบพกพานะครับ ซึ่งก็แบบพกพาเนี่ยมันก็ต้องเล็ก มันก็ต้องไม่ได้เล็กมาก แต่ว่าก็จะเป็นแบบขนาดที่ว่าสามารถในการพกพาได้ ถ้าเราทำใหญ่เกินไปเราก็ ไม่สามารถที่จะพกพาได้ นะครับ ก็เลยเลือกที่เป็นลำโพงแบบนี้นะครับ ซึ่งลำโพงแบบนี้ความนุ่มของเสียง ความดังของเสียงก็จะไม่ได้เท่ากับลำโพงขนาดใหญ่ นะครับ เพราะว่ามันมีขนาดแค่ 0.5 วัตต์นะครับ แต่ก็จะพอที่จะทำให้พอที่จะใช้งานได้นะครับ แล้วก็มันก็ดัง พอที่จะ ตอบโจทย์เราได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ขั้วแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็สายไฟ โอเค เรามาทำกันเลยดีกว่านะครับ โอเค มาดูวงจรกันก่อนนะครับ ซึ่งก็วงจร นะครับ ก็จะเป็นวงจรของ LM386 นะครับ ซึ่งก็วงจรนี้ผมได้มาจากไหน นะครับ ก็คือว่าวงจรเนี่ยเราสามารถที่จะหาจาก Data Sheet ของ LM386 นะครับ มันก็ มีบอกไว้อยู่แล้วนะครับ ว่าควรจะต่อแบบไหน ซึ่งก็มันก็จะละเอียดกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมก็ เอาออกสิ่งที่มันสามารถเอาออกได้นะครับ จริงๆมันมีวงจรหลายอย่างมาต่อคร่อมเข้าไป มันก็จะทำให้ละเอียดแล้วก็เสียงมันก็จะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่นั้นมันก็ใช้สำหรับลำโพงที่ว่ามันดีกว่าลำโพงที่จะใช้ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็นลำโพงอย่างที่บอกนะครับ ก็คือว่าไม่จำเป็นต้องจะใช้วงจรที่ว่ามันละเอียดมาก นะครับ ก็เลยเป็นวงจรขนาดนี้นะครับ ซึ่งก็ต่อง่ายๆเลย ก็มาดูที่ Input กันก่อนนะครับ Input ก็จะมีขา 3 นะครับ ขา 3 ต่อที่ตัว R นะครับขนาด2กิโล นะครับ แล้วก็ไปที่ Input นะครับ แล้วก็เทียบ ground ซึ่งขา 4 ก็คือ ground นะครับ แล้วก็ขา 2 นี่ก็คือแหล่งจ่าย 1 ก็คือ ground นั่นเองนะครับ ก็คือฝั่งลบ ขา 2 คือฝั่งลบนะครับ โอเค มาดูที่ Output นะครับ Output ก็จะเป็น 220 ไมโครฟารัดนะครับ ต่อไปที่ลำโพงนะครับ Input ต่อไปที่แจ็ค Output ก็ต่อไปที่ลำโพงนะครับ แล้วก็ขา 6 ก็ต่อไปที่ แบตเตอรี่ 9 โวลต์นะครับผม แล้วก็ส่วน 1 กับ 8 นะครับ 1 ไมโครฟารัดนะครับ ต่อขนานเข้าไปก็เป็นอันเสร็จนะครับผม โอเค เรามาทำกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็จะมาต่อที่ Input กันก่อนนะครับ Input ที่ขา 3 นะครับ ก็คือต่อ R ขนาด 2 กิโลโอห์มนะครับ แล้วก็ต่อไปที่แจ็คนะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือเริ่มไปที่ขา 3 แล้วก็ผ่าน R แล้วก็ผ่านแจ็คนะครับ โอเค ซึ่งแจ็คของเราก็จะเป็น จริงๆเราจะซื้อเป็นแบบไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าแจ็คของผมก็จะเอามาจากของเก่านะครับ จากหูฟังเก่าๆที่เสียไปแล้วนะครับ แต่ว่าสายมันยังใช้ได้อยู่ นะครับผม ซึ่งปกติแล้วหูฟังมีสัญญาณอยู่2ด้านนะครับ 2ฝั่ง ก็คือฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกฝั่งไหนก็ได้นะครับ มาใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ผมจะเลือกเป็นฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายมาใช้นะครับ ก็จะมีฝั่งหนึ่งก็จะมี2ขั้วนะครับ ซึ่งก็มาดูที่ ถ้ากลับมาดูที่วงจรนะครับ ก็คือว่ามันก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกสายหนึ่งก็คือจะต่อที่ นี่ครับ จะต่อที่ขา3 แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะต่อที่ขา4 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย นำตัว R มาต่อก่อนนะครับ
You said the same thing I told ya. My eyes are clear, no secret. I wanna know, was it serious? I need it clear, my best friend. Is it easy to show with the weight of the world on my shoulders? I know I told you. It's the best light I know. It's not a game that I am playing.
ต่อง่ายๆเลยนะครับ
Trying to hold my feeling, I don't know what's right.
โอเคต่อไปก็ขาสีต่อนะครับผม ขาสีก็ไม่ยากนะครับ โอเค ต่อตรงนี้เลย มาดูที่วงจรก่อนนะครับ ที่ขาสีเนี่ยมันแยกไป 1 2 3 มันแยกไป3ทางนะครับ จาก4ออกมาเนี่ยมันแยกไป3ทาง ซึ่งก็ถ้าจะให้ดีนะครับ จะให้ง่ายนะครับ จะให้ต่อง่ายก็คือจากขา4เนี่ยต้องออกเป็นสายไฟก่อนนะครับ โอเค นี่ครับสายไฟต่อที่ขา4นะครับ มันจะง่ายมากขึ้นนะครับ ถ้าทำอย่างนี้ ได้มาแล้วครับขา4โอเค ต่อไปขา2ให้จำไว้เลยนะครับว่าตรงไหนที่ว่ามันแยกกันนะครับ เหมือน โอเคขา4มันแยกให้ต่อสายไฟ ขา2มันก็แยกนะครับ เนี่ย2ปุ๊บมันก็แยกนะครับ แยกเป็น2ทาง เราก็ต้องต่อสายไฟก่อนเหมือนกันนะครับ โอเค ต่อไปก็คือให้เราต่อสายไฟที่ขา2นะครับ
I know you made it in the nick of time.
Calling on you. I think we're made of something. I think we're made of something.
โอเคนะครับ ซึ่งก็ขา4นะครับขา4อีกฝั่งหนึ่งมันไปต่อที่ขา2นะครับ ขา4ไปต่อที่ขา2แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็ไปต่อที่แจ็คนะครับแจ็คอีกฝั่งหนึ่งโอเคมันต่อกัน นี่ครับ ก็คือตรงนี้ก็คือขา4นะครับผม นี่ขา4นะครับเส้นนี้ คือขา4นะครับขา4ไปต่อที่ ขา2โอเคครับต่อเลยครับ แล้วก็ ต่อไปที่แจ็คนะครับ ต่อไปที่แจ็ค เนี่ยเส้นอันนี้ก็เป็นสาย แจ็คนะครับสายแจ็คอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับ สายแจ็คอีกฝั่งหนึ่งก็ต่อที่ขา4นะครับ ต่อไปเราก็จะเหลือ4ฝั่งหนึ่งนะครับ ขา4ฝั่งหนึ่ง เนี่ยขา4ที่เราต่อเข้าไปแล้วนะครับก็จะเป็นขา4ที่ไปต่อที่ขา2แล้วก็ขา4ที่ไปต่อที่ input นะครับต่อไปมันก็จะเหลือขา4ที่จะไปต่อที่ตัว output นะครับตัวลำโพง นะครับโอเคถ้างั้นเราก็มาต่อลำโพงกันเลยดีกว่านะครับ เนี่ยยกลำโพงมาครับ ลำโพงนี้เราก็ต้องเผื่อสายไว้ยาวๆหน่อยนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นขา4นะครับที่เหลือก็คือไว้ต่อลำโพงนะครับนี่ต่อตรงนี้เลย นะครับนี่เป็นสายของลำโพง นะครับสายของลำโพงก็มันต่อตรงนี้เลยนะครับ ครับลำโพงเราก็ต่อเสร็จแล้วนะครับ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราก็ต่อ นี่ครับเราต่อเสร็จแล้วนะครับที่ขา 4 ต่อไปนะครับ ก็คือจะเหลือ ตรงขา 2 ที่ไปต่อขั้วลบนะครับ แล้วก็ ขา 6 ที่ไปต่อขั้วบวกนะครับ แล้วก็ ขา 5 ผ่าน capacitor นะครับ แล้วก็ผ่านลำโพง โอเค เรามาทำที่ ขา 5 ผ่าน capacitor แล้วมาผ่านลำโพงกันก่อนนะครับ มา นี่ครับ capacitor แบบมีขั้วนะครับ ซึ่งก็ฝั่งลบนะครับ ก็ไปต่อลำโพง นะครับ แล้วก็ฝั่งบวกเนี่ยไปต่อกับ IC นะครับ ครับตรงนี้ขา 5 นะครับ นี่ครับขา 5โอเคครับ ต่อไปหลังจากที่ว่าเรา ต่อ ขา 5 ต่อกับ capacitor เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขา 6 ต่อไปที่ขั้วบวกนะครับ แล้วก็ขา 2 ต่อไปที่ขั้วลบนะครับ ซึ่งก็ ดูที่ขั้วนะครับ ก็คือว่าขั้ว ขาบวกก็คือสีแดงนะครับ แล้วก็ขาลบก็คือสีดำนะครับ โอเค เราจะมาต่อที่ขาบวกก่อนนะครับ ก็คือที่ขา 6 นะครับ ขา 6 ก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือถัดไปจากขา 5 นะครับ โอเค ต่อกันเลย ขาบวกต่อไปที่ขา 6 เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ขาลบต่อไปที่ขา 2 นะครับ ซึ่งขา 2 ในที่นี้ ก็คือตรงนี้นะครับ เพราะว่าขา 2 ของเราก็คือเส้นนี้นั่นเอง นะครับ แล้วก็ขา 5ขา 4 ก็คือเส้นนี้ ขา 2 ก็คือเส้นนี้นะครับ จากที่วงจรที่เราได้ต่อไปนะครับ ก็คือ ขา 2 ต่อไปที่ขา 4 ถ้างั้นเราก็ต่อไปที่ เส้นนี้นะครับ โอเค ต่อลงไปเลย ครับขั้วแบตเตอรี่เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ จะเหลือที่ capacitor นะครับ capacitor ก็ ต่อคร่อมไปที่ขา 1 แล้วก็ขา 8 นะครับ โอเค capacitor 1 ไมโครฟารัดนะ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับผม มาเรามาลองต่อแบตเตอรี่กันต่อกันก่อนนะครับ ว่า ผลที่มันออกมาจะเป็นยังไง โอเคครับ หลังจากที่ส่วนของวงจรนะครับ เราต่อเสร็จแล้วนะครับ เราต่อลำโพง เราต่อ Input แล้วก็เราต่อขั้วแบตเตอรี่เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็วงจรก็เรียบร้อยตามที่เราได้ วาดวงจรไว้ได้วางแผนไว้ว่าเราจะต่อตามวงจรนี้นะครับ โอเค เรามาทดสอบกันก่อนนะครับ โอเค ต่อโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ลองเปิดเพลงนะครับ จะลองลดเสียงดูนะครับ พอใช้ได้นะครับ จะลองเปิดเสียงให้ดังมากขึ้นนะครับ ก็ถือว่าวงจรนี้ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ลำโพงก็พอที่จะสามารถ ได้ยินนะครับ แต่เสียงก็ไม่ได้ใสมากนะครับ แต่ก็พอที่จะใช้งานได้เวลาที่สถานการณ์บางสถานการณ์ที่ว่าต้องใช้ลำโพงที่มันดังกว่าลำโพงโทรศัพท์นะครับ เราก็สามารถใช้ลำโพงนี้ในการต่อได้ โอเค ซึ่งก็ลำโพงเปลือยๆแบบนี้นะครับ มันก็ให้เสียงที่ ดังอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเราใส่ในกล่องนะครับ มันก็จะดังมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ บรรจุมันนะครับ บรรจุมันเข้าไปในกล่อง ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็กล่องตัวนี้ถ้าเราบรรจุมันเข้าไป แบบง่ายๆ แบบเปลือยๆแบบนี้นะครับ มันก็อาจจะทำให้ขาบางอุปกรณ์บางส่วนนะครับ เกิดการ ลัดวงจรได้นะครับ เพราะฉะนั้นขาเปลือยบางส่วนบางอุปกรณ์นะครับ บางจุดเนี่ยมันยังเปลือยอยู่ เราก็จะเอากาว ปืนกาวนะครับ มาเคลือบมันนะครับ ป้องกันเพื่อป้องกันเผื่อมันจะลัดวงจรเราจะทำให้วงจรเกิดความเสียหายได้นั่นเองนะครับ โอเค ถ้างั้นตอนนี้เราก็จะทำการเคลือบ อุปกรณ์เคลือบวงจรทั้งหมดเลยนะครับ มาเริ่มกันเลย พยายาม บีบมันกองมันให้มันเล็กที่สุดนะครับเพื่อให้มันกระชับมากขึ้นนะครับเวลาที่เรา ใส่เข้าไปใน ใส่เข้าไปในกล่องนะครับ มันจะได้กระทัดรัดนะครับแล้วก็ใส่ในกล่องแล้วจุนะครับผม โอเคก็คือ ดัดให้มัน เป็นแบบก้อนๆนะครับ การเคลือบนี้ไม่ใช่แค่ป้องกันไม่ให้มันลัดวงจรอย่างเดียวนะครับแต่แล้วก็มันป้องกันไม่ให้สายที่ว่าเราบัดกรีเนี่ยมันเกิดการขาดนะครับมันจะทำให้วงจรเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนะครับทนทานมากขึ้นโอเคครับเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็คือ เราเจาะ ต่อไปก็จะเป็นช่องของหูฟังนะครับ หูฟังก็ แล้วแต่เรานะครับว่าจะใช้ช่องไหนซึ่งผมก็จะใช้เป็นช่องข้างๆนี้นะครับ ช่องตรงนี้นะ เรามาเริ่มใส่อุปกรณ์กันใส่หูฟังกันก่อนนะครับ โอเคเราจะลองดูอีกรอบนะครับว่าเสียงจะออกมาเป็นยังไง ใส่แบตเตอรี่เข้าไปครับกันนะครับ เสียงดีขึ้นนะครับ เสียงดังมากนะครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับง่ายๆ ครับผมก็จะเห็นได้ว่าลำโพงนะครับลำโพงที่เราใช้เนี่ยก็เป็นลำโพงที่ทำไม่ยากเลยใช่ไหมครับก็ใช้วงจรนี้นะครับซึ่งวงจรเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาลงในลิงก์ข้างล่างดีกว่านะครับว่าเผื่อเราจะขอวงจรเพื่อจะให้ดูแบบชัดๆนะครับว่าวงจรเนี่ยต่อยังไงแล้วก็มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผม จะสรุปลงไป ในลิงก์ข้างล่างนะครับเราสามารถกดแล้วก็เข้าไปดูได้เลยนะครับว่า มันต่อยังไงนะครับ ซึ่งก็ จะบอกว่าอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ก็หาได้กับจากร้านอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปเลยนะครับ สามารถที่จะเข้าไปในร้านนะครับ แล้วก็บอกเขาว่าจะเอาอุปกรณ์ IC LM386 1 ตัวนะครับ ก็จะมีนะครับ มันหาง่ายหาได้กับร้านอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปเลยนะครับ ก็เป็นที่รู้จักกันที่ร้านอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ C capacitor อะไรแบบนี้ก็บอกว่าตัวเก็บประจุแบบง่ายๆเลยก็ได้นะครับ capacitor เนี่ยตัวเก็บประจุนะครับ บอกเรียกแบบง่ายๆเลยลำโพงก็ลำโพงไปเลย นะครับ ตัว R ก็ตัวต้านทานนะครับขั้วแบตเตอรี่ฐาน 9 โวลต์ บอกได้เลย นะครับ ก็หาง่าย โอเค ก็สำหรับเสียงที่มันออกมานะครับ ก็เป็นเสียงที่ไม่ได้แบบใสมากใสแบบดีเกินนะครับ แต่ก็พอที่จะฟังได้นะครับ แต่ก็ ถือว่า เป็นที่น่าพอใจนะครับ ก็ถือว่าคุ้มกับอุปกรณ์ที่เราใช้มานะครับ ราคาที่ไม่ได้แพงมาก แต่ว่าได้เสียงออกมาประมาณนี้ แล้วก็เสียงก็ดัง พอสมควรนะครับ สามารถที่จะใช้ในยามฉุกเฉินได้นะครับ ในยามที่บางสถานการณ์ที่ว่า เราต้องใช้ลำโพง ที่มันดังกว่าเสียงโทรศัพท์นะครับ แต่ว่าลำโพงใหญ่ๆเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะแบกไปได้ อย่างนี้อันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ที่เราจะทำให้เราสามารถที่จะใช้ลำโพงตัวนี้ ในสถานการณ์นั้นได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปหน้านะครับ ใครที่อยากจะให้พวกเราทำอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ข้างล่างนี้ได้เลย นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ